ไป เรามาลองเลือก map ดีกว่าอ่ะโคเพโอ้โหเอเลสามอัน <laughs> ไม่ต้องไอแบบนี้ด้วยเด็กโคเพเกนนะฮะทำไม นี่คือ double barrel pistol ฮะ ดูวิธีการ reload ฮะ ทีมเข้าไปสองแล้วกับยุบตึบตึบตึบ ความแม่นอีกเรื่องนะฮะ ความแม่นอีกเรื่องนะครับบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้ยิงปืนแม่นขนาดนั้นถึงจะมีสองนัดก็ตาม <laughs> แย่จัง แต่ก็ได้อยู่ฮะ ถ้ามีเวลาผมรอ ซึ่งเกมนี้ก็ดีฮะ Bomber Bomber โดน โอเค โหลดดีกว่า แล้วพวกคือนายโยนระเบิดไปทำไม เราปลอดภัยพวก แต่จะพาไปดีได้ปะเออนายพาไปก่อนเลย ไป เร็วเร็ว
Oh no!
ไม่กล้าพวก โอ้แย่ ไปเลย ไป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  โอ้ดูดูดูเราดูเราดูเรา โอ้ไม่ได้ผ่ายากขนาดนั้นตามมาเร็วตามมาตามมาตามมา ตามมาไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นพวก เออนั่นแหละอ่ะฮะ ชาร์จไปเลยพวกเราก็ไกลปู ทีมชาร์จเราชาร์จเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราก็ไกลปู <laughs> แล้วมาดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะแม่นสักขนาดไหน ไม่เห็นว่ะ โอเค ยิงไปก่อนผมไม่เห็น bomber คงไม่มาช่วงเวลานี้หรอกมั้ง ไม่ทันขาดคำมันมา
Nope. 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 Nope.
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าคือเรายิงพลาดมาเลย โอ้ my god
Nope. Nope.
ผมยอม <laughs> ผมยอม กูยิงอะไรโดนบ้างวะเนี่ย <laughs> ระยะใกล้มาได้แหละ <laughs> พลาดสองนัดติด <laughs> โอ้โหโอ้เป็นล้านเลยเฮ้ยเอาบอมไปก่อน โอ้เฮีย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยผมปาระเบิดไปแล้วเฮ้ยระเบิดระเบิดกูระเบิดไอ้ไอ้เชี่ย